ดอนเมืองไป แต่ยังมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องที่บอกว่ามันเกิดขึ้นกับผู้โดยสารจะเดินทางไปที่จังหวัดตรัง
ครับ
ออกเดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองนี่แหละคุณผู้ชม จุดหมายปลายทางนะออกเดินทางประมาณสัก7 โมงกว่าๆต้องถึงสนามบินนานาชาติตรังเนี่ยตอน9 โมง
ฮะ
พอไปถึงก็บอกว่าลงไม่ได้
เพราะ
รันเวย์มีสุนัขอยู่อ้าว
อ้าว
นักบินก็เลยนำเครื่องขึ้น และบอกว่าเดี๋ยวต้องไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่แทน
คือลงไม่ได้
ลงจอดไม่ได้ค่ะ
ลงไม่ได้ก็ไปต่อเลย
ก็ต้องไปต่อ พอไปต่อที่กระบี่เสร็จปุ๊บบอกอ่ะเดี๋ยวพอได้เวลาแล้วจะกลับมาที่ตรังมาที่ตรังรอบสองก็ยังลงจอดไม่ได้
ฮะ เพราะ
สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย
อ่ะ
ทำยังไงทีนี้
ยังไงอ่ะ
หันหัวไปต่อ กลับไปกระบี่ใหม่ค่ะ
ฮะ
ผู้โดยสารบนเครื่องก็เริ่มลุกลี้ลุกลนแล้วบอกอ้าวเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
มันเสียเวลา
ครับ
ทำยังไงล่ะ จ่ายเงินค่าตั๋วมาแล้ว
แล้ว
ทีนี้ต้องการที่จะกลับไปคือหลังจากที่ไปรอบสองคุณผู้ชมไปที่กระบี่ใช่ไหมเขาบอกเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผู้โดยสารบนเครื่องบอกว่าถ้ากลับไปกระบี่รอบสองเดี๋ยวขอลงที่กระบี่เลยเพราะนักบินบอกว่าเดี๋ยวจากกระบี่รอบสองนี่นะ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราไปตรังอีกรอบนึงถ้ายังลงจอดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปท่าอากาศยานดอนเมือง
อืม ครับ
ผู้โดยสารก็เลยตัดสินใจงั้นไม่เอาอ่ะงั้นมาที่กระบี่รอบสองลงที่กระบี่แล้วกัน
โอ้โห
สุดท้ายผู้โดยสารนี่คือเขารวมกันนะคุณผู้ชม
อืม
แล้วก็เหมารถตู้กลับไปที่ตรัง
ฮะ
ทีนี้ประเด็นนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนต้องการความชัดเจนมันเกิดอะไรขึ้น ก็มีการชี้แจงมาคุณผู้ชมคะคือทางด้านนักวิชาการขนส่งชำนาญการท่าอากาศยานตรังนะคะ นางจุฑารัตน์เนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ที่มันต้องมีการลงเครื่องล่าช้า เพราะตอนแรกเลยระหว่างที่เครื่องบินกำลังจะลดระดับ นักบินได้รับรายงานว่าพบสุนัขบนทางวิ่ง ก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปไล่ทันที พอเคลียร์เสร็จปุ๊บกำลังจะลดระดับลง ได้รับแจ้งอีก พบสุนัขอยู่อีก นักบินก็ตัดสินใจต้องหันหัวเครื่องบินไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่แทนค่ะ เป็นสนามบินสำรอง แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมอ่ะไปกระบี่รอบแรกใช่ไหมอ่ะทีนี้จะกลับมาที่ตรังอีกครั้งหนึ่งเจออากาศไม่เอื้ออำนวย สุดท้ายค่ะ ประเด็นนี้ก็เลยยังเป็นที่ค้างคา แต่ไปดูบรรยากาศวันนี้นะที่สนามบินนานาชาติตรังเนี่ยก็ถือว่านักท่องเที่ยวก็ยังเยอะก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะคะแต่ประเด็นก็คือผู้โดยสารสายการบินนั้นน่ะเที่ยวบินนั้นเนี่ยเขายังคาใจ
ฮะ ครับ อืม ฮะ
จ่ายเงินค่าตั๋วเครื่องบินก็แล้วจ่ายเงิน
ฮะ
400 บาทค่ารถตู้ก็แล้ว ใครจะดูแลรับผิดชอบตรงนี้
ครับ มันเป็นเหตุสุดวิสัยหรือเปล่า
มันก็คงเป็น
คือถ้าฝนตกสภาพอากาศเข้าใจแต่สุนัขบนรันเวย์เนี่ยสิฮะ
ค่ะ เนี่ยเขาบอกว่าก็พยายามไปไล่แล้วนะคะ แต่จังหวะนั้นเนี่ยคือไล่แล้วเจ้าสุนัขมันก็ยังกลับมาอีกเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับ